มีคนเป็นโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
เบาหวานความมันความดัน
โรคเน้นเลย เราจะมาดูกันว่าการที่เราเนี่ยเป็นความดันเนี่ยหัวใจของเราเนี่ยทำงานยังไงนะคะ เวลาที่เราเป็นแล้ว หรือว่าการที่เราเป็นโรคเบาหวานเนี่ยหลอดเลือดเราหรือว่าการทำงานของเราเนี่ยมันเป็นยังไงที่นี้ใครเป็นโรคเบาหวานบ้าง เป็นโรคเบาหวานอ่ะแล้วตรวจน้ำตาลแล้ว ตรวจแล้วได้ค่าเท่าไหร่บ้างคะ
วันนี้ 130
130 130การที่เราเป็นเบาหวานเนี่ยเลือดของเรามันจะไปเลี้ยงร่างกายของเรายังไงนะคะ มันต้องใช้ มันก็จะดูดได้ช้าลงสังเกตไหมคะนี่จะดูดได้ช้าลง เพราะว่าเลือดมันมีความหนืดของน้ำตาลนะคะ จะสังเกตได้จากตรงนี้ มันทำให้การไหลเวียนของเส้นเลือดเราเนี่ยช้าลงทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยค่ะ มีรอยแผลอาจจะมีบาดแผลขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมีความหนืด นอกจากมีความหนืดแล้วเลือดของเราก็จะมีความเป็นกรดอ่อนๆ แล้วแผลที่เกิดจากเลือดที่หนืดกับเส้นเลือดของเราเนี่ย ไขมันมันก็จะไปแทรกอยู่ตามแผลสีเหลืองๆเนี่ยคือไขมัน ไขมันเนี่ยก็จะไปเกิดเป็นคราบตะกอนนะคะ หรือว่าหินปูนนะคะ เกาะอยู่ มันจะทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยหนาขึ้นนะคะ ร่างกายของเรา มันก็จะมีการพองตัวเหมือนเวลาที่เราเป็นแผล แล้วจะมีแผลเป็น อันนี้ขอจำลองใหม่นะคะว่าเนี่ยคือเลือดที่มีความหนืดเนาะ มันก็หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นแบบนี้ ทำให้เราความดันสูง พอความดันสูงเสร็จปุ๊บเลือดก็เป็นกรดอีกเหมือนกันเนี่ยแผลของเราเนี่ยไปเลี้ยงที่แผลเราไม่ได้ เลือดหลอดเลือดไปเลี้ยงที่แผลเราไม่ได้ไปก็คือ เดินไม่ได้เลยพิการเลย เคยเห็นไหมที่เขาปากเบี้ยวหรือว่าแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะชะลอการเสื่อมของร่างกาย แล้วก็ป้องกันการที่เราจะเป็นภาวะของการพิการนะคะ
ยาก็ต้องมีกินความดันเบาหวานไขมัน
กินครบ
ก่อนอาหารหลังอาหารก่อนนอน
กินครบใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เรากินตามปกติแล้วอาจจะมียาเหลืออยู่แค่2 เม็ดเราก็เอายามาคืนได้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าคุณหมอจะดุจะว่า เพราะว่าเรากินปกติ แต่ว่าคุณหมออาจจะให้ยาไปเผื่อบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ
การทำงานของยาการออกฤทธิ์ในร่างกายต่างกันให้ทานต่างเวลากันอย่างยาสมมติว่าเรื่องของยาความดันเนาะยาความดันทานทำไมทานเพื่ออย่างที่หมอเขาบอกไปนะคะก็คือเพื่อลดระดับ ความดันนะคะการอิ่มตัว ความดันมันจะได้อยู่ในสภาวะที่ปกตินะคะไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่ต่ำเกินไปอันนี้ ควบคุมยามันก็จะไปช่วย ไอ้ละลายเหมือนละลายน้ำตาลตัวนี้ค่ะเพื่อให้เลือดเราไหลไม่หนืดจนเกินไปหัวใจทำงานได้ปกติไอ้พฤติกรรมในการทานอาหารในการไม่ออกกำลังกายปกติเนี่ยไขมันมันก็จะก่อตัวขึ้นก่อตัวหนาขึ้นหนาขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะนี่พอเราทานยาไปแล้วเนี่ยยาเนี่ยก็จะไปเหมือนเป็นตัวที่ไปช่วยทำให้ไขมันที่มันเกาะตัวหนาขึ้นเนี่ย ค่อยๆละลายออกไปนะคะค่อยละลายออกไปเปลี่ยนไปเป็นพลังงานนะคะแล้วไขมันมันก็จะไม่พอกขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะพึ่งแต่ยาอย่างเดียวไม่ได้ถูกไหมคะเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราเองด้วย